เกต่อเกต่อ ผมต้องให้ช่างเทวดามาทำตัว ขาเนี่ยให้มันเกี่ยวให้ถูกต้อง
เออช่างเทวดาจัดการก่อนดิ เสกอะเสกเป่าเอา เที่ยง
ไอ้คันเกียร์
เกียร์
มันต้องอยู่ อันเนี้ยไอ้ตำแหน่ง
เกี่ยวว่า
ไหนมันกดตรงไหน ทีนี้ถ้าคนนี้สะดุด
นั่นแหละนั่นแหละ
สบาย นะก็เข้าไปดีเลย
เลื่อนลง
เดี๋ยวไปเรียนบัญชี
บอกแล้วออกจากยาเถอะ
เดี๋ยวบัญชี
พอเสือป้อม
บัญชีนี่มันต้องการเงินการอะไร
อาจารย์ผมเห็นมีอยู่ร้านนึงที่รับทำช่วงล่างนะ
ไม่เขา อยากจะทำงานกับสาวๆไง
ไอ้ตรงติดกับปั๊มไม่ที่ตรงข้ามกับไอ้ ร้านอะไร ปั๊มไม่ปตทที่มันมีปั๊มแก๊สด้วยที่ไปทางสุทธิสารเนี่ย
อ๋อ ตลาด เลย
สลับ
จุดที่ใครบ้าง
ไอ้เลยแยกไอ้ตรงโค้งไอ้โรงจำนำใช่ไหมวิ่งตรงมาสักพักมันจะมีปั๊มน้ำมันตั้งเลยปั๊มปตทกับปั๊มแก๊สอยู่ด้วยกัน
นี่จะเป็นเกี่ยว
ร้านช่วงล่าง
ส่วนนี้เหรอพี่นี่ไงไปเกี่ยวกับไอ้นี่ไง
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเกี่ยวขาเนาะ
เป็นเกียร์ถอยหลังไง
ไอ้บริเวณที่เคยซ่อมรถกลายเป็นขายก๋วยเตี๋ยว
เวลาที่มันเลื่อนเข้ามาปุ๊บก็มัน
ทำไม่ดี
ดันเข้าไป
ทำได้ดี
อะไร
เนี่ยเกียร์ถอยหลัง
อ๋อ
พ่อ
ดันตัวลากตรงนี้ฮะ ดันมัน
ตรงข้ามไปรษณีย์
เข้า มันร้านขายยา ขายเจ๊ง เปิดก็เจ๊ง มันมีตำแหน่ง
นี่หมุนมันต้องคนละทางกันนี่ไงใช่ไหมพี่นี่หมุนมาทางนี้
แปลกนะมัน เอาตำแหน่งเปิดอะไรก็เจ๊ง
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนแกไอ้นั่นไง
นี่หมุนมาทางนี้ถอยหลัง
ถ่ายตังค์ไว้ด้วย
ไปตามสายเอเชียตั้ง
นี่เกียร์ถอยหลัง
ถ้าปั๊มปตทตั้งอยู่เนี่ย
เรียนบอกแล้ว
ถ้าเกิดมีเกิดมาเลี้ยวตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะรู้เลยว่า
ไอ้กล้ามปูใส่ไงเนี่ย
แจ้ง มันเรียกเนี่ยมันเคยมาขาย10 ล้าน
ต้องใส่นี่ก่อนนะ
มันจะขยับไปก้ามปูไปไกลให้
ขานี่ก่อนนะ
มาใส่ขา
ที่ต้องออกแบบ
ขาหน้าขาหลัง
ว่าเดี๋ยวเนี่ยจะสร้างไอ้เกิดมาตรงนี้นะ ว่า ไม่งั้นละของกูนี่เจ๊งแน่นอนเลยไม่ยอมเจ้าของ
ด้านหลังก็คือ
ไหนบอลลิสอยู่ไหน
มันเรียก10 ล้าน
บอลลิส
เพราะเอาจริงปุ๊บ
สองตัว 13 สองตัว
ไปไม่รอด เจ๊ง เสียหาย ทำเลสำคัญ
แล้วน็อตที่เมื่อกี้แยกไว้อยู่ไหน
คนเห็นเราแล้วมัน
รวมกันแล้วเหรอ
ไม่อยากเลี้ยวอ่ะ อยากเลี้ยวเขา
เลี้ยวไม่ได้มันดี
เขาอยากรีบหมด มันเสียจังหวะ
เสียจังหวะ
ของพี่ตัวใหญ่
มันก็มีบูธ
ไม่ใช่อ่ะน็อต
น็อตหายเหรอ
ก้าน ต้องจะมีร่องอยู่
เมื่อกี้วางต่างหากกันไม่ใช่เหรอ โบยเนี่ยการน็อกคนอื่นหน่อย
นี่น้องของผมเพราะว่าตัวไม่เหมือนกับชาวบ้านนะตัวใหญ่หัวโต
แย่ เออขาแย่เนี่ยให้เข้าร่องหนึ่งไอ้ตัวมันนะ มันมีร่องนิดหนึ่งนะ มันอยู่ ทีนี้มันมีร่องอยู่ มีร่องอยู่
มี
เออมีร่องอยู่คือให้มันอยู่ตำแหน่ง
นี่มันฝั่งนี้ป่ะทำไมตัวมันสั้นวะ
อยู่ในร่องนี้ เรื่องขาเกียร์นะพี่ ตัวใหญ่
น็อตอันนี้น็อตไม่ใช่น็อตประจำที่มันนะ
โอเค
ไม่ใช่น็อตประจำกลางมันนะ
เอาเลย
อยู่ตรงกลาง
เอาแล้วนะเอาอย่าง เอาอย่าง เอา โอเค รู้สึกว่ามันเป็นกลางอยู่
เดี๋ยวลอง
เอา
เมื่อยขาเลย
พรุ่งนี้ทำอะไรที่โรงเรียนขั้นตอนเช้า
นี้ทำให้ชุด breakfast เปลี่ยน
เออให้มัน
เป็นอาหาร
โอ้ย
เลิกไอ้ continent เลิกไอ้เวียดนามเป็นอาหารยุโรป
ยุโรปตอนเช้าคืออะไรพี่ไข่ดาวแฮมเหรอ
ก็ breakfast มันมีทำไอ้ French toast French toast
โอ้โห
ก็ออมเล็ตทำ
นี่พี่เรียนครั้งแรกของอาหารหรือว่าเรียนมาหลายครั้งแล้วพี่
เรียนมาหลายครั้งแต่ไม่ใช่
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมเปลี่ยนไปเรื่อย
อันนี้มันอาหารนานาชาติ
ๆอ๋อ
ที่เดิมมันจะเรียนอาหารไทยแล้วก็ขนมอบขนมปังแล้ว
อืม แต่เขายังไม่เปิดสมัครเลยพี่ รับสมัคร
เทอมหน้า
นี่กลับไปหาสาวเลยใช่ไหมเนี่ย
เทอมหน้าไม่มีแล้ว
ฮะ
เทอมหน้าไม่มีไอ้ อาหารนานาชาติแล้ว เป็นอาหารไทยตอนเช้ากับไอ้ ขนมอบตอนบ่าย
อ๋อเหรอก็ต้องรอเทอมต่อไปนู่นเหรอ
ก็ต้องรอไปเรื่อยๆว่าจะเปิดแต่ไปบ่นอุบเลยเพราะเด็กทะเลาะกันเยอะ